อ่ะตอนนี้เราออกจากด่านจ่ายตังค์แล้วเนาะ
ครับ
จะไปที่เมืองคองนะคะ
ระยะทาง 30 กิโลเมตรแห่งความหฤหรรษ์
อ่า
คันไหนพร้อมครับ ออกตามแอปไปก่อนได้เลยครับ
โล่งนะครับโล่ง
พร้อมยังครับ พร้อมแล้วครับ ไปก่อนเลยครับนำหน้าก่อนเลย
มาเลย
คิวปิดหลังให้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวทยอยตามกันครับผม
โล่งครับโล่ง ลากรอบช่วยหน่อยนะครับดูความร้อนด้วยนะครับค่อนข้างชันนะ
ก่อสร้าง
ถ้าตามผมทันนี่ก็จะสบายหน่อยได้ดูลายนะครับ
เร่งรอบขึ้นเลยนะครับเร่งรอบขึ้นเลย
ขึ้นมาไม่ได้ยกคันเร่งเลยนะครับอัดต่อเนื่องเลยนะครับใช้เกียร์ต่ำช่วยหน่อยแล้วก็ดูรักษารอบสัก 3,000
อันสุดท้ายนะอาริยาใช่ไหม
ไม่แน่ครับมีสองคันท้ายครับ
คันสุดท้ายฟอร์ดเรนเจอร์สีดำค่ะ
ออกมาแล้วนะครับ
เร่งเครื่องเร่งอย่างเดียวนะครับเร่งอย่างเดียว
ดีเซลเขามาเร็วนะครับรอบสัก 3,000 กำลังดีนะครับเกียร์ก็ตบไปตบซ้ายตบขวาตบหน้าตบหลังไป
นี่ไม่มีรถผ่านลงไปเลยนะครับ
ไม่มีรถสวนครับไม่มีรถสวนมาได้เลย ด้านหน้ามีวีออสช้าอยู่ถ้าได้จังหวะ เดี๋ยวผมแจ้งนะครับตอนนี้ไม่มีรถสวนแซงหาวีออสได้เลย
รถโล่งครับรถโล่งวิ่งขึ้นมาเลยครับ
คอมได้นะครับเดี๋ยวถ้ามีรถสวนไปเดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับโล่งโล่งโล่ง
คิดถึงภูหลงถังขึ้นมาทันทีเลยครับเนี่ย
อันนี้ยังไม่เท่า อันนี้ยังไม่เท่า แต่ก็ใกล้เคียงใกล้เคียง <laughs> ใกล้เคียงอ่างขางใกล้เคียงภูหลงถังครับ เดี๋ยวห่างผมมากจะเริ่มรับบอลไม่ได้นะครับสำหรับเสาสั้นนะ
ฟอร์ดเรนเจอร์สีดำรับได้อยู่ไหมครับ
สีดำผมรับไม่ได้แล้วนะครับ
เดี๋ยวผมต่อให้ครับ
ยังโล่งอยู่นะแซงวีออสได้เลย
ติดแต่มอเตอร์ไซค์กักกลางเลยครับเนี่ย
แซงได้แล้วค่ะวีออส
มีรีโวสีดำนะครับ ส่วนลงไป1คัน ห่างจากวีออสหลายกิโลอยู่ประมาณ3กิโล รีโวสีดำสวนลงไปครับ
วีโว่ส่งแล้วนะคะ
โอ้ผ่านผมไปแล้วครับ
เอากระจกลงสักนิดนึงนะครับ เพื่อรับอากาศตอนนี้อากาศเริ่มบางเบาแล้วนะครับ ข้างในห้องโดยสารท่านมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์นะครับ
ผ่านวีโว่แล้วค่ะ
จากรีโวยังไม่มีรถนะครับ จะแซงวีออสแซงได้เลย เดี๋ยวผมแจ้งให้ถ้ามีรถลงไป
ขึ้นมาด้านบนเอากระจกแง้มลงนิดนึงนะครับ เผื่อเขาบีบแต่บีบอะไรจะได้ยินนะครับ แล้วก็จะได้เอาออกซิเจนเข้ามาในห้องโดยสารไม่งั้น เดี๋ยวผู้โดยสารในรถจะเมารถครับ <laughs> น่ารักดี
จริงอะต่อให้ตลอดเลยอะ
สุดท้ายผ่านศาลพระภูมิแล้วค่ะ
แอดขึ้นเขาลูกที่2แล้วนะครับ
แล้ว SRV
แค่มีสวนแล้วนะครับ
ออกไฟแซงได้เลยนะคะโล่งอยู่ค่ะ
แอดทาร์สวนลงไปครับกับซูซูกิเอ้ยไม่ใช่ปาเจโร่ปาเจโร่ตัวพ่อ
สำคัญเลยค่ะเส้นลงไปค่ะ
แอดทาร์กับปาเจโร่ตัวพ่อสวนลงไปนะครับ ปาเจโร่ตัวพ่อ
ขาดมาแล้วตามด้วยปาเจโร่
ออกมากันหมดหรือยังครับ
ออกมาแล้วค่ะ
โอเคครับ บ้านธาตุบ้านเขาสวยเนี่ยเขาจะออกมาตรงนี้แหละถ้ามันออกมาได้นะ สรุปเมื่อคืนนี้ก็ออกมาเส้นหลักนี่แหละ
อืม
ก็มีความถนนขยายหน่อย พอหลบกันได้หน่อย เมื่อก่อนเลนเดียว
กิรินมายัง
คันสุดท้ายอยู่รถน้ำขวามือค่ะ
รถน้ำอยู่ตรงไหนยังไม่ได้สังเกตเลย
เมื่อกี้นะกะไอ้ที่มันเริ่มก่อสร้างนะกะ
อ๋อ ดีแล้วยินดีด้วย ก่อนเลนเดียวนะครับ สองเลนเหมือนเลนเดียวก่อน
สองเลนเหมือนเลนเดียวใช่
วันนี้ทำเวลาได้ดี ระวังนะครับถนนเบียดเหลือเลนเดียวนะ ทางกำลังก่อสร้างจ้า
ถนนจะเหลือเลนเดียวนะครับระวังระวังด้วยนะครับ ระวังทางจะเหลือช่องเดียวนะครับ
ระวังวัวตัดหน้ารถนะครับมีรถบรรทุกจอดกลางถนน
ครับผมตอนนี้กำลังรออีซูซุสีดำอยู่ครับ อ๋อพูดถึงก็มาทันทีด่วนนะครับอีซูซุสีดำไปอย่างด่วนนะ
มาแล้วมาแล้ว ซิ่งด้วย
ฟอร์ด4ประตูนะครับฟอร์ดเรนเจอร์ตัวเก่า116ม้าสวนลงไปซิ่งด้วย
แล้วจะมีควายอยู่ข้างหน้ ให้ระมัดระวังด้วยนะครับ นอนอยู่นะครับ
อืม
มีรถตู้ ambulance นะครับกับ Mighty X สวนลงไป2คันใกล้ๆกันนะครับ
ฟอร์ดสีดำเงียบเลย
ปิดท้ายรถตู้ทึบค่ะ
มี ambulance กับ Mighty X สวนลงไปนะครับพักหนึ่งแล้ว
โอเคมากันแล้วนะครับไปกันต่อนะฮะ
ตรงนี้เละเลยเละเละเละจริงๆ
ระมัดระวังข้างหน้า ambulance ครับ
เลนเดียว
มีควายนอนอยู่ด้านซ้ายนะครับ
คันสุดท้ายผ่าน ambulance แล้วค่ะ
มุมเขาสวนขึ้นมา
อืม
ให้สัญญาณเห็นไหมมาเป็นเนิน บรรยากาศร่มรื่นอยู่เนาะ
อืม อาย
ลงเนินมานะครับระวังรอยต่อคอนกรีตนะครับ ลงเนินมาระวังรอยต่อคอนกรีตนะครับ ใส่แรงๆโชคอาจจะหักได้เลยครับ ลมเย็น มาก มาดู มีคลื่นละหมู่บ้าน
อุ้ย
วิ่งเข้ามาด้านในนะครับมีวีโก้นะค ครับสีดำสวนขึ้นไปนะครับป้ายเชียงใหม่ วีโก้ดำสวนขึ้นไปเข้าไปเรื่อยๆนะครับด้านล่างลงมาระวังนะครับในเขตป่าดงดิบ ถนนมันแตกเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับระมัดระวังด้วย โอ้มีที่
อืม
แอดผ่านด่านแล้วนะครับ ผ่านด่านเข้าหมู่บ้านแล้ว
โอ้ย ป่ากับบ้านยางห้วย
ผมอยู่ในป่าดงดิบแล้วนะครับถนนมันจะแตกเป็น กากบาทเรื่อยๆเป็น เดี๋ยวผมจอดที่สะพานนะครับท่านมาทีหลังก็จอดต่อผมได้เลยเดี๋ยวสั่งก๋วยเตี๋ยวกิน รอ มีฟอร์จูเนอร์สวน ขึ้นไปครับฟอร์จูเนอร์ดำ ฟอร์จูเนอร์ดำสวนขึ้นไปนะครับ ตัวนี้ทำถนนใหม่แล้ว เรียบหน่อยเนาะ
อืม
ว้าวถึงเมืองคอง ถึงเมืองคองเป็นถนนเลนเดียวนะครับลาดยางอย่างดีครับผม เงียบซิบห่างผมเกิน10 กิโลแล้วมั้งเนี่ยแซวเล่นนะครับ
ได้ยินอยู่ครับกำลัง
ผมรับแทบไม่ได้เลยครับแต่ว่าน่าจะได้ยินผมอยู่ ระวังเยลลี่นะครับเข้ามาในเมืองคอง ฟอร์จูเนอร์ดำสวนผมไปพักใหญ่ละ เขตชุมชน
นี่ก็ร้านอาหาร
ขอหันควับคอแทบพับเลย <laughs> ร้านอาหาร
วังมะเร็ง
ทินเนอร์สวนลงไปนะครับ
ผ่านบ้านวังมะริววัดวังมะริวมาก่อนจะถึงเมืองคองนะจ๊ะ
นี่
ถึงไอ้นี่แล้วนะครับ
เมย์โทรมา
นี่ อยู่ไหนแล้ว
อยู่แม่แตงพี่
อ๋อกลับแล้วเหรอ
อันนี้คือกลับใช่ไหม
อยู่แม่แตงคือกลับแล้วเดินทางปลอดภัยจ้า
ตอนนี้อยู่ไหนพี่อ่ะ
อยู่เมืองคองแล้ว
นี่อยู่ดอย
ใช่ไหม เราเล่นน้ำไหมยัง
กำลังกินข้าวกันอยู่
อ๋อยังไม่ได้เล่นน้ำหรอ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ กินข้าวแถวนั้นใช่ไหม
โอเคก็กินข้าวพักใหญ่แหละเอาแล้วกลับเลยเหรอ
ก็มันจะไป อินทนนท์หรือไปซื้อของอะไรกันเนี่ยแหละ คุยอยู่พี่
โอเค
ใช่หนึ่งคันนะครับ
โอเค
พ่อจอดแถวนี้
เดินทางปลอดภัย ครับครับครับ เดินทางปลอดภัย
อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายCHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะ